สวัสดีครับ ผมผู้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษา รับหน้าที่พาคุณผู้ชม ไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับไสยศาสตร์กับคนไทยเป็นของที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องรางของขลังต่าง ๆ กันครับ เครื่องรางของขลังที่คนไทยนิยมกันมีอะไรบ้างครับ
มีเสือ
เหล่านี้มีไว้เพื่ออะไรครับ
เอ่อมีอำนาจไงไว้ป้องกันตัว
ครับ
สิงห์ก็เหมือนกัน
ครับ
ป้องกันตัวเหมือนกัน
ครับ คนที่มีวิชาความรู้ มีความเก่งกล้าสามารถด้านไสยศาสตร์ เขามักจะเรียกว่าจอมขมังเวทคำว่าขมังเวท มีผู้ชมรายการสอบถามมาทาง Facebook Fanpage นะครับว่าขมังเวททำไมมียอยักษ์การัน แต่คำว่าเวทมนต์ไม่มียอยักษ์การัน เราไปฟังความคิดเห็นของคนทั่วๆไปกันครับ
คำว่าเวทมนต์ครับเวทมันอยู่ข้างหน้าก็เลยไม่มีตัวยอยักษ์กรันอ่าแต่ขมังเวทเนี่ยครับเวทมันอยู่ข้างหลังก็เลยคิดว่ามันน่าจะมียอยักษ์กรันนะครับผม
ไม่ค่อยมั่นใจครับ
อย่างนี้ป่ะครับ มั่นใจครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้คนละความหมายกัน
มั่นใจฮะ ขมังเวทเวทอยู่ตัวท้ายครับ ก็เลยมีการันต์
ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เขียนแบบนี้มาตลอดครับ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าเวทเป็นคำวิเศษหมายถึงพึงรู้ ความรู้คำว่าเวทมนต์เป็นคำนามหมายถึงถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่บริกรรมเพื่อให้สำเร็จความประสงค์ เช่น โบราณใช้เวทมนต์ในการรักษาโรคบางอย่าง บางทีใช้เข้าคู่กับคำว่าคาถา เป็นเวทมนต์คาถา เช่น เขาใช้เวทมนต์คาถาล่องหนหายตัวได้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทย ส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับ วันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ